ในกรณีที่เป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งโรคไตด้วยนะคะ พี่คนนี้ก็เลยถามว่ากินมะระขี้นกแคปซูลมีผลต่อไตไหม ถ้าตอนนี้มีค่าไตระดับที่2ถึง3แล้ว
ถามดีเหลือเกิน คนที่เป็นโรคไตนะครับสิ่งที่มีผลที่สุดคือการกินสิ่งที่มาจากสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ไข่นมน้ำมันอะไรที่มาจากสัตว์ตัวนี้กินเข้าไปปุ๊บอย่างที่พูดในไลฟ์สดเสมอมาคือมันจะทำให้ค่าของเสียสูงมากนะครับแล้วไตจะทำงานหนัก หลังจากที่กินเนื้อสัตว์ไปไม่กี่ชั่วโมงชั่วโมง2ชั่วโมงค่าการทำงานไตขึ้นเลยเขาทำการวิจัยสำรวจมาแล้ว ส่วนที่ถามว่ากินมะระขี้นกแน่นอนแสดงว่าต้องมีอาการของคนเป็นเบาสวีท นะครับคนเป็นเบาสวีทอยากจะหายอย่างที่บอกครับน้ำขิง3สหาย4ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นและกินน้ำเปล่าเว้นครึ่งชั่วโมงและกินน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันงาดำตามด้วยมะระขี้นกคำถามคือว่า มะระขี้นกเนี่ยเมื่อกินแล้วมีผลกับไตหรือเปล่าฟังดีๆนะครับเวลาเราฟังที่เขาพูดมาเขาบอกว่าห้ามกินผักทุกชนิดจำได้ไหมครับเขาจะเวลาเราป่วยเป็นโรคไตต่างๆโรงพยาบาลต่างๆเขาจะห้ามว่ากินพวกผักต่างๆเดี๋ยวมันจะมีโพแทสเซียมอะไรมากมายตกค้างในร่างกายกรองไม่ทันเดี๋ยวน็อกอย่างนู้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกในไลฟ์สดนะครับถ้าใครได้ศึกษาก็จะทราบดีว่าผักต่างๆเนี่ยมันมีทั้งฤทธิ์ร้อนและฤทธิ์เย็นโพแทสเซียมก็มีทั้งฤทธิ์ร้อนและฤทธิ์เย็นนะครับมะระขี้นกนั้นเป็นผลเป็นผักเป็นอยู่ในพืชผักผลไม้ลักษณะสีเขียวมะระขี้นกใครก็รู้จักนะครับตัวนี้มีฤทธิ์เย็นเป็นของขมนะครับมันมีฤทธิ์เย็นนะครับเป็นโพแทสเซียมอยู่ในนั้นก็มีแต่เป็นฤทธิ์เย็นร่างกายสามารถเอาไปใช้ได้เพราะฉะนั้นไตเนี่ยคนที่เป็นโรคไตมันกลัวโพแทสเซียมที่เป็นฤทธิ์ร้อนนะครับส่วนมากเวลาเรากินเนี่ยเรามักจะกลัวโพแทสเซียมหมดเลยทำให้คนเป็นโรคไตเนี่ยปฏิบัติแบบนั้นไม่มีใครหายสักคนเป็น1 2 3 4จนไปฟอกไตนะครับเพราะว่าเรากลัวพอเรากลัวปุ๊บเราก็ไม่กินโพแทสเซียมทั้งหมดเลยไม่มีใครหายเลย แต่ถามว่าเขาพูดถูกไหมพูดถูกครึ่งหนึ่งคือห้ามกินผักผลไม้ในสิ่งที่เป็นมีโพแทสเซียมแต่โพแทสเซียมต้องเป็นโพแทสเซียมฤทธิ์ร้อนเพราะคนเป็นโรคไตเนี่ยไตมันร้อนอยู่แล้วมีของเสียไปคั่งค้างพิษไปอยู่มันเลยร้อนเพราะฉะนั้นอย่าไปกินโพแทสเซียมที่มีฤทธิ์ร้อนมันจะเอาออกไม่ได้ยิ่งหนักไตยิ่งทำงานหนักแต่ถ้าเป็นโพแทสเซียมฤทธิ์เย็นใน ไอ้มะระขี้นกมันกินไว้ปุ๊บมันจะไปทำให้ตับอ่อนกลับมาฟื้นตัวและผลิตอินซูลินได้ คนจะแก้โรคไตให้หายเนี่ยไตจะต้องได้รับพลังงานด้วยพลังงานนี้ก็มาจากน้ำตาลต่างๆที่ส่งมาสารอาหารที่มาจากน้ำตาลจะวิ่งเข้าไปในเซลล์ของไตเข้าไปไม่ได้ครับถ้าโมเลกุลอาหารมันใหญ่โมเลกุลน้ำตาลมันใหญ่เพราะฉะนั้นอินซูลินต้องทำให้มันสามารถเข้าไปในเซลล์ไตได้อินซูลินมาจากตับอ่อนถ้าตับอ่อนไม่หายก็ยากที่จะหายไตเพราะฉะนั้นคำตอบคือว่าทานได้ครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องรู้อย่างหนึ่งว่าทุกอย่างมีผลกับไตหมดแม้กระทั่งว่าจะกินอะไรก็แล้วแต่ถ้ามากเกินไปมีผลแน่นอนเพราะฉะนั้นกินตามโดสไม่ต้องไปกินมากกินให้น้อยนะครับใช้การกินอย่างสม่ำเสมอไม่ต้องกินมากสิ่งสำคัญที่สุดคือเนื้อสัตว์นะครับเคยทำคลิปบอกไปแล้วว่าการที่เราเป็นโรคไตแล้วเราไปกินเช่นเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ กินตับกินนม กินเนยกินชีสกินไขมันอะไรหรือว่ากินน้ำมันตับปลาทั้งหมดเนี่ยละเลิกพยายามลดไปก่อนถ้ากลัวขาดโปรตีนก็กินถั่วเขียวถั่วเขียวบางคนบอกอาจารย์มีโปรตีนอันตรายหรือเปล่าถั่วเขียวแน่นอนครับสีเขียวบางคนกลัวโพแทสเซียมมีฟอสฟอรัสอะไรต่างๆกลัวอีกนะครับแต่ถั่วเขียวมีฤทธิ์เย็นอย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นโรคไตไปศึกษาอาจารย์หมอเขียวใจเพชรกล้าจนนะครับไปดูท่านจะได้เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรทุกอย่างมันจะมีด้านร้อนกับด้านเย็นนะครับมะระขี้นกยืนยันว่าเป็นฤทธิ์เย็นทานได้นะครับ
กินตามโดสอย่างที่ว่าก็คือแล้วแต่คนเนาะอาจจะเป็น
ใช่
1-2 แคปซูลต่อวัน
ถ้ากลัวว่าเราจะกินเยอะไปก็กิน1แคปซูลต่อวันก็ได้สบายๆเอาแบบสบายต่ำสุดเลยนะครับไม่ต้องไปกินบางคนกลัวอยากจะหายเร็วๆกินวันเป็น5แคปซูลไม่เกี่ยวเลยยิ่งกินมากนะครับใช้ไม่หมดกลายเป็นภาระไตต้องไปฟอกออกเพราะฉะนั้นกินให้น้อยที่สุดอะไรที่น้อยเนี่ยมันเติมได้แต่ถ้าเยอะมันต้องระบายออกอย่าลืมนะครับ
ขอบคุณครับ